งงเลยเมื่อเห็น เติบโตมาอย่างดีจริงๆสำหรับลูกๆของคุณแม่ลูกสองอย่างกุ๊บกิ๊บสุมนทิพย์เพราะว่าลูกๆทั้งน้องเป่าเปาลูกสาวคนโตและลูกสาวคนเล็กน้องเป่าเป้นับวันยิ่งโตและยิ่งน่ารักแถมยังรู้เดียงสาเอามากๆโดยเฉพาะน้องเป่าเปาที่ตอนนี้กลายเป็นพี่สาวที่ช่วยแม่เลี้ยงน้องได้และยังเป็นตัวอย่างให้น้องได้ด้วยอย่างคลิปน่ารักน่ารักล่าสุดที่กุ๊บกิ๊บเพิ่งจะเอามาโพสต์ลงอินสตาแกรมเมื่อน้องเป่าเปาลุกขึ้นมานั่งสมาธิด้วยตัวเองนานเกือบ ยี่สิบ นาทีทำเอาแม่ถึงกับบอกว่างงเลยและเอ็นดูเพราะว่าน้องสาวรอไม่ไหวจนพยายามนั่งสมาธิตามพี่สาวไปด้วย Peace of Mind สูตรไหนนี่ลูกใครเอ่ย ฮ่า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 เอ็นดู แม่ให้โจทย์เจเจพาน้องนอน แม่กำลังจัดของเก็บของเห็นอีกที่เปิดเพลงเบาๆแบบ feel สปานั่งสมาธิเฉยเลย นั่งนานด้วยเกือบ ยี่สิบ นาที นางฝึกนั่งหายใจเข้าออกจะนอนแบบสันติงงเลยแม่ ปอลอไอ้ตัวเล็กตัวแสบก็รอป่วนเขานานมากจนไม่ไหวก็เลยพยายามทำเป็นนั่งตามเขาไปด้วย เอ็นดูหลังๆกิ๊บชอบฝึกกอพูดคุยกับพี่เปาให้เขาลองฝึกก่อนนั่งสมาธิมีสติกับตัวเองนั่งนิ่งๆ หาจุดที่เราได้พักทบทวนตัวเองให้ทุกอย่างรอบตัวเดินและหมุนช้าลงเคยฝึกเขาอยู่ สองถึงสาม ครั้งก็ไม่คิดว่านางจะลองเอามาทำเองฝึกเองดีใจอยากให้ลูกเจริญทั้งทางโลกและจิตใจชอบชอบหน้ายิ้ม งานนี้ทำเอาพี่ๆชาวโซเชียลเข้ามาคอมเมนต์ชมน้องเป่าเปากันเยอะเลยเช่นพี่เปาเป็นเด็กที่เก่งจริงๆแม่สอนก็เป็นส่วนสำคัญแต่การที่เขาเลือกจะทำเองนี่มันสุดยอดมากค่ะน่ารักกกกเก่งที่สุดจากคำสอนของแม่เปาคงคิดว่าน่าจะเป็นวิธีให้น้องสงบลงแล้วนอนหลับด้วยการนั่งสมาธิตัวเล็กคือหน้าขยำห้าร้อยห้าสิบห้าน่ารักมากได้ดั่งใจเลยลูกเอ๋ยเก่งมากค่ะเจ้น้องจะได้เห็นพี่เป็นตัวอย่างกำลังทึ่งกับพี่เปาอยู่ดีๆก็ต้องมาขำเป่าเป้เอ็นดูพวกนางรักทั้งสองเป่าพี่เปาเลิศ